วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดรถไฟจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ เป็นตลาดค้าส่งผลไม้ จะมีทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งยกลัง อาหารทะเลก็มีกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกมีครบ เหมือนยกทะเลมาไว้ที่นี่เลย มีหลากหลายร้านให้เลือกกัน มีทั้งแบบสดแล้วก็แบบทะเลแห้ง วันนี้ตลาดก็มีกิจกรรมจากเอ็มแรปแรปลุ้นหมื่น10 ตลาด 10 หมื่นเฟ้นหาแม่ค้ายืนหนึ่งเรื่องแรปอาหารปี2ใครมือไวแรปได้เร็วแล้วก็เนียบที่สุด เป็นยอดฝีมือประจำตลาดรถไฟไปดูบรรยากาศกัน บรรยากาศกองเชียร์สนุกม่วนจอยสุดๆ รางวัล 10,000 บาทจะเป็นของใครไปฟังกัน ยินดีกับพี่เล็กแม่ขายผลไม้ในตลาดรถไฟได้รับเงิน 10,000 บาท จากกิจกรรมแรปลุ้นหมื่น10 ตลาด 10 หมื่นเฟ้นหาแม่ค้ายืนหนึ่งเรื่องแรปอาหารปี 2 กิจกรรมไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ ทางเอ็มแรปร่วมทำกิจกรรมกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดให้ร่วมสนุกและรับของรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์จากเอ็มแรปฟิล์มยืดถนอมอาหารยอดขายอันดับหนึ่ง